สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นก็มีรถนะคะเพิ่งหลุดจองนะคะ ก็รีบมาทำรีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งและตัวรถนะคะที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota Camry นะคะเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G ได้เป็นรถปี สองพันสิบห้า สำหรับตัวรถคันนี้นะคะนุ่นบอกเลยว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ ตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะถ้าแบบฟรีดาวน์เลยนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย และสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลย และหากไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูกันตั้งแต่ด้านหน้าเลยสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นโมเดลตัว Minor Change ด้วยนะคะ ซึ่งกระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นในลักษณะเส้นโครเมียมนะคะ แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของโลโก้แบรนด์ Toyota อยู่ตรงกลางเลยเนาะสำหรับ Toyota เองนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่นะคะ อะไหล่ของเขานะคะนุ่นบอกเลยว่าไม่จุกจิกนะคะ ดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญก็มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน สี่กไก่ทอฐาน สามศูนย์ห้าศูนย์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายแล้วด้วย ต่อมาที่ชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ คันนี้ก็มีการติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลย และสำหรับตัว Camry เองนะคะ ของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ให้ถึง สอง จุดกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าสำหรับล้อของเขานะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบหก นะคะ นี่เป็นล้อแม็ก ห้า รูของแท้จากโรงงาน Toyota เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าของแท้นะคะที่มาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะคะ รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ตัวยางนะคะ มาพร้อมกับยาง Nexen นะคะ รหัสยาง สองหนึ่งห้าหกศูนย์ อาร์ สิบหก นั่นเอง ได้ยางสัปดาห์ที่ สิบแปด ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่เลยนะคะ สภาพยังดีนะคะ ก็ใช้อีกปี สอง ปีค่อยเปลี่ยนอย่างได้เลยนะคะ และสำหรับรายละเอียดตัวซุ้มล้อเองนะคะ ก็ซุ้มล้อโค้งๆเดิมๆนะคะน็อตกิฟทุกตัวอันนี้ก็อยู่ครบเช่นเดิมนะคะ ถัดมาที่ด้านแก้มนะคะ เขาก็จะมีตัวอักษรโครเมียมนะคะ ติดไว้ที่ด้านแก้ม ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ ถัดมานะในส่วนของตัวกระจกมองข้างเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้า การปรับกระจกก็เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้มีการติดตั้งฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยรอบคันพร้อมใช้งานเลย เป็นฟิล์มกรองแสงด้วยนะคะ ก็ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน และตัวกระจกทุกบานนะคะอานุนให้ดูเลยว่าเป็นของแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota ติดไว้ที่กระจกทุกบานแบบนี้เลยนะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ก็มีสัญญาณการขโมยติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกทำมาจากวัสดุโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะคะอ่ะให้ดูภาพรวมด้านข้างกันสำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนะคะ นั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขานะคะ อยู่ครบและสีของตัวรถนะคะ เป็นสีดำสีเดิมนะคะ ถือว่าเป็นสีที่หายากอีกหนึ่งสีเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเรารับประกันเลยว่าตัวรถไม่มีการเปลี่ยนสีและก็ไม่มีการตัดต่อมาอย่างแน่นอน ถัดมาในส่วนของตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า รองรับ อี ยี่สิบ แล้วก็รองรับ อี แปดสิบห้า ด้วย ต่อมาที่กระจกบานด้านท้ายนะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อยู่ด้านหลังภายในตัวรถนั่นเอง และกระจกบานด้านท้ายก็เป็นของเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกัน ถัดมาที่ชุดโคมไฟด้านท้ายนะคะสำหรับโฉมนี้นุ่นบอกเลยว่าชุดโคมไฟท้ายเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่นะคะ มองเห็นระดับสายตาได้แบบชัดเจนเลยและเขานะคะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ มีทั้งไฟเบรกไฟเลี้ยวและไฟถอยนะคะ ก็รวมกันอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลย ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆนะคะ ที่ชุดโคมไฟด้วย ถัดมานะคะเขาก็มีการเชื่อมต่อนะคะ ไฟท้ายทั้งสองข้าง ด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนะคะตรงกลางก็จะมีโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์ Toyota ติดไว้ ด้านซ้ายก็จะเป็นรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Camry ส่วนด้านขวาก็จะเป็น สองจุดศูนย์ ตัว G ซึ่งเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นเอง และด้านหลังนะคะ ไม่พอมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยให้ถึง สี่ จุดเลยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะ เวลาเรานะคะ ถอยหลังใกล้กับคนวัตถุหรือว่าสิ่งของนะคะ เซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะทำการเตือนนะคะ ให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองอ่ะต่อมาเดี๋ยวนุ่นก็จะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถนะคะกดค้างที่กุญแจรีโมทได้เลยนะคะ นี่เปิดออกมาแล้ว อ่า สำหรับห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ตัว Camry เองนะคะ เป็นรถที่มี body นะคะ ในการเก็บของเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ นี่คือลักษณะของห้องเก็บสัมภาระนั่นเอง และตรงกลางนะคะ จะมีช่องนะคะ ไว้หยิบของที่ห้องสัมภาระนะคะ จากห้องผู้โดยสารด้านหลังนั่นเองเนี่ยก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ที่ Camry จัดมาให้แล้วเนาะ อ่ะเปิดมาด้านล่างนะคะนี่พอเปิดจากไม้กระดานขึ้นมานะคะจะมีในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะคะมีให้ครบทุกบล็อกเลยแล้วก็แม่แรงนั่นเองเปิดมาตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะก็มีไว้ให้ติดรถทุกคันเลยนะคะไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินส่วนรายละเอียดโครงสร้างนะคะนุ่นบอกเลยว่าเรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะสบายใจได้เลย มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างด้านท้ายกันนะคะนี่อ่ะแกะให้ดูเลยนะคะตัวน็อตเนี่ยเป็นสีเดิมนะคะสีดำไม่มีรอยถลอกแล้วก็ไม่มีรอยขยับเลยนะคะมาดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะนี่ฝั่งนี้อ่าตัวน็อตก็เป็นสีดำสีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยสามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยเม็ดอาร์คนะคะอยู่ครบทั้งหมดเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มาจากโรงงานนะคะนุ่นบอกเลยว่าอยู่ครบนะคะซึ่งรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักนะคะไม่มีการตัดต่อหรือว่าไม่มีการโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะคะสบายใจได้เลย อ่ะเราเข้าไปดูกันต่อนะคะในส่วนของรายละเอียดภายในนะคะของตัวรถคันนี้กันดีกว่าเนาะ นี่สำหรับภายในเนี่ยเป็นการตกแต่งด้วยโทนสีเบจทั้งหมดเลยนะคะตัดกับสีดำเนาะนี่มือเปิดประตูด้านในทำมาจากวัสดุโครเมียมซึ่งอันนี้ก็แข็งแรงและทนทานเป็นอย่างมากเลยสำหรับตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลนะคะมีในส่วนของตัวพับหูกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นแบบระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกนะคะปรับไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานเช่นเดียวกันที่ขั้นบันไดมีการติดตั้ง scuff plate มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะต่อมานะคะนี่ดูกันก่อนข้างขวาพวงมาลัยนะคะนี่มีสัญญาณเตือนต่างๆนะคะโหมดการลื่นไถลนะสัญญาณเตือนกันชนนะคะก็คือ Camry มีให้ครบเลยมาพร้อมกับกุญแจ smart keyless นะคะแล้วก็ปุ่ม Engine Start นั่นเองอ่ะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่ม Start เลย มาแล้วก็สำหรับพวงมาลัยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดนะคะแล้วก็จะมีในส่วนตัว Cruise Control นะคะนี่เป็นตัวระบบล็อกความเร็วนั่นเองนะคะก็มีมาให้แล้วด้วยแล้วก็มี Airbag นะคะจำนวนหนึ่งคู่หน้านะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะเป็นรถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้า กิโลซึ่งอันนี้นะคะเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะคะไม่ได้เฉียบไม่ได้กอไมล์แต่อย่างใดเลยมาต่อกันที่คอนโซลตรงกลางเห็นไหมคะว่าคอนโซลหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นการตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันเลยนะคะคอนโซลกลางอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะคะนั่นก็คือ ซี ดี สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ซึ่งอันนี้เนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานตั้งแต่ศูนย์ผลิตเลยนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดซึ่งตรงนี้นะคะก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ ระบบแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็แยกซ้ายขวาด้วยนะคะ นี่เห็นไหมเป็นแบบปรับอัตโนมัติเลย แต่ว่าถ้าไม่ทันใจก็สามารถปรับเองตามใจชอบได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะคะสำหรับเปิดม่านไฟฟ้าที่กระจกบานด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็เปิดมาได้เลยจะเป็นช่องวางของแล้วช่องจ่ายไฟด้วยเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นช่องเปิดได้เลยนะคะ ก็เป็นสำหรับวางแก้วน้ำขวดน้ำนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นงานตกแต่งด้วยลายไม้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับเกียร์นะคะจะเป็นเก็บเกียร์ออโต้นะคะที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลยเนาะ อ่ะต่อมาดูกันต่อในส่วนของตัวเบาะนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ เห็นไหมอ่าสำหรับคนขับก็ได้ สำหรับข้างคนขับนะคะ ได้สี่ทิศทางนะคะแล้วก็สำหรับเบาะของคนขับก็เป็นเบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ารอยช้ำของเบาะคือน้อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ทุกอย่างเนี่ยเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะคะว่าภายในเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนี่สำหรับนี่เบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหมีสาย belt ให้สามเส้นซึ่งแปลว่าผลิตออกมาออกแบบเพื่อรองรับผู้โดยสารเพียงแค่สามท่านเท่านั้นนะคะ ตรงกลางอันนี้นะคะก็ดึงออกมาได้เลยจะเป็นพนักวางแขนหรือว่าจะเป็นช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีช่องนะคะอันนี้เนี่ยก็จะเปิดนะคะเพื่อปิดห้องของที่ห้องสัมภาระด้านท้ายได้ด้วย สำหรับกระจกด้านข้างนะคะก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะดึงขึ้นนะคะหรือว่าเก็บด้วยกับมือนั่นเองนะคะนี่ เห็นไหมก็คือมันจะมีตัวล็อกไว้แขวนนะคะก็จะเป็นม่านแบบแมนนวลนะคะส่วนกระจกบานด้านท้ายตัวนี้เป็นม่านพับเก็บด้วยไฟฟ้านั่นเองนะคะนี่แล้วก็ตรงกลางนะคะจะมีแอร์นะคะแยกตอนหลังมาให้ด้วยนะคะเพื่อให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถเลยเนาะด้านล่างก็มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลยนะคะค่อนข้างกว้างก็นั่งเหยียดเท้าได้สบายและดูเพดานด้านบนนะคะสะอาดมากนะคะถือว่าเขาเนี่ยดูแลรถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะที่นุ่นจะพาคุณลูกค้าไปดูนะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะของตัวรถคันนี้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลย สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ของเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Toyota นะคะ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะตัวนี้ได้เป็นขนาด สองพัน ซีซี เลยนะคะซึ่งตัวเครื่องยนต์เองเรารับประกันเลยว่าไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะคะแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องมาแต่อย่างใดนะคะตรวจสอบได้เลยนะคะนี่อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงให้ดูใกล้ๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆนะเม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะสภาพดีสมบูรณ์นะคะทุกอย่างนะคะเราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะคะน็อตแก้มต่างๆก็สีเดิมนะคะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คที่คานนะคะก็อยู่ครบทุกจุดแต้มสีทุกสีที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบเช่นเดียวกันอ่ะอันนี้จะเป็นน็อตค่ะน็อตแก้มฝั่งด้านขวานะคะก็สีเดิมนะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์นะคะ แล้วก็นี่น็อตฝากระโปรงนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับสำหรับฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota นะคะ ติดไว้แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงเห็นไหมคะว่าน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลย และสุดท้ายนะคะสติกเกอร์สามจุดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะแล้วก็สติกเกอร์สีนะคะก็อยู่ครบ อันนี้นะคะทางบริษัทธอร์ออโต้ของเรานะคะการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำและไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ เรามีบริการหลังการขายดูแลคุณลูกค้าให้อีกหนึ่งปีเต็มกันเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถหลุดจองที่นุ่นนะคะนำมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งกับ Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะคะ สีดำคันนี้กับราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ก็ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ